Acer Nitro ห้า นะครับก็เป็นโน้ตบุ๊กขวัญใจมหาชนที่คนหลายๆคนเคยผ่านมาแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ราคาคุ้มค่าได้สเปคต่อราคาที่ดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เน้นความพรีเมียมของบอดี้มากๆนะครับ ถ้าคุณจะพรีเมียมคุณก็ต้องไปซื้อ Predator นะครับ แต่ว่าสายคุ้มค่าเนี่ยก็จะอยู่ในตระกูล Nitro ห้า เป็นหลักเลยนะครับ วันนี้มากับตัวใหม่นะครับ ไม่ใช่ Nitro ห้า แต่ว่าจะเป็น Nitro วี สิบห้า นะครับ คอนเซ็ปต์มันคงเน้นความคุ้มค่าเหมือนกัน แต่ว่างานบอดี้ต่างๆเนี่ยผมว่ามีการอัปเกรดขึ้นมาพอสมควรจากการจับแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันก็ดีกว่า Nitro ห้า หลายๆรุ่นใน gen ที่แล้วอยู่พอตัวเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ราคาตัวนี้มันก็เริ่มตั้งแต่ สองหมื่น กลางๆไปถึง สามหมื่น ต้นๆนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะเอาสเปคประมาณไหนนะครับ โดยที่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็รุ่นบนที่สุดก็จะเป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ Laptop นะครับ แต่ก็บนแค่ในตัว วี สิบห้า นะ หลายคนจะฟังว่าเฮ้ย สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นี่บนแล้วเหรอ ใช่ครับ บนแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าคุณอยากได้ตัวบนกว่านี้ก็อาจจะต้องไปมองตัวที่ไม่ได้เน้นความประหยัดความคุ้มค่าแบบตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ว่ารายละเอียดแต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ อย่างแรกนะครับก็จะเห็นว่าบอดี้เนี้ยก็จะเน้นความเป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็โลโก้นี้จะเป็นโลโก้เหมือนโลโก้ใหม่นิดหนึ่งนะครับ เราอาจจะดูไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาสักเท่าไหร่ เพราะมันก็ไม่ได้เหมือน Nitro gen ที่แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ในเรื่องของลายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับโทนสีฟ้า ไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี เลยนะ แต่ว่าไอ้โลโก้ตรงนี้ของเขานะครับ มันจะมีการสะท้อนแสงแบบว่าคุณหักเหของแสงไปมุมไหน มันก็จะเห็นความสวยงามในมุมนั้น จะว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนอื่นนะครับ ตัวเครื่องก็ยังคงเน้นธีมที่เป็นสีดำทั้งหมดฮะ และน้ำหนักตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้หนักนะ เอาเป็นว่าผมพกพาด้วยมือเดียวไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าเอาจริงๆจากที่ผมถือเนี่ย สเปคเขาเขียนว่า สองจุดหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่ามันมีความหนักกว่า สองจุดหนึ่ง ที่ผมเคยจับมาพอสมควร ไม่รู้ว่าเพราะอะไร แต่เป็นเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ด้วยหรือเปล่านะ ขนาดตัวเครื่องมันก็เป็นโน้ตบุ๊กแบบ gaming full size เนาะ ก็เลยอาจจะทำให้ สองจุดหนึ่ง แล้วมันประคองยากนิดหนึ่งนะครับ การ balance น้ำหนักตัวเครื่องก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่าผมลองจับทั้งสองฝั่งนี้มันก็จัดว่าถ่ายเทน้ำหนักได้ดีทั้งคู่นะครับ แล้วก็ความหนาอยู่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ โดยรวมแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็น gaming โน้ตบุ๊กที่พกพาได้นะครับ ด้วยความที่สเปคภายในมันไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับ ก็เลยเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องใส่ heatsink อะไรที่มันใหญ่มากมายขนาดนั้นทำให้มันไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้มันก็ยังเป็นแบบ สอง พัดลมอยู่ แต่ว่า สอง พัดลมของเขาเนี่ยมันจะวางคู่กันนะ มันไม่ได้แบบแยกฝั่งเหมือนในพวกโน้ตบุ๊กที่แบบ gaming ระดับสูงอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวจอกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นว่าจอตัวนี้เป็นจอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ก็คือเป็น form factor แบบค่อนข้างจะ traditional หน่อยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก gaming ทั่วๆไปนะครับ โดยที่อันนี้ resolution เป็น Full เอช ดี นะครับ ตามงบประมาณของเขา แล้วก็ refresh rate สูงสุดเนี่ยเขามีเขียนว่า up to หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ แต่ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ในรุ่นไหน แต่ว่ารุ่นที่ผมได้มาตัวเนี้ยเครื่องเนี้ยจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ความสว่างของตัวจอเป็นยังไงนะครับ โดยรวมผมว่ามันก็เรียกได้ว่า Indoor ไหวนะครับ แต่ว่าถ้า indoor แสงจ้าก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วอันนี้ก็ยังเอาตรงนะ สู้แสงสตูดิโอผมไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้น outdoor ก็อาจจะไม่ต้องคิดนะครับ ในเรื่องขอบเขตสีต่างๆ ไม่ได้ระบุมา แต่ว่าจากตาที่ผมมองเนี่ยไม่มี ดี ซี ไอ พี ทรี แน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าผมเห็นจอที่เป็นรองรับ ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อย เนี่ย ภาพมันจะสดใสมากกว่านี้หลายขุมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโน้ตบุ๊ก gaming ก็ให้มันอยู่ในโซน gaming นะครับ ไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำงานอะไรแต่อย่างใดนะครับ พูดถึงจอนะครับ การพับจอตัวนี้พับสูงสุดประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบสุดนะครับ แต่มันก็ไม่ได้พับได้ไม่เยอะนะ เรียกได้ว่ายังคงสามารถยืนเล่นได้อยู่โดยที่ไม่รู้สึกหงุดหงิดอะไรนะครับ และการชันเข่าเล่นก็ถือว่าพอได้ถ้าคุณไม่ได้ชันมากสุดอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าโน้ตบุ๊ก gaming มันก็คงไม่ได้เหมาะกับการชันเข่าเล่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่อยากให้ เออ นั่นแหละ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ ไอ้กล้องด้านบนของเขานะครับ ก็ข้ามไปนะครับ ไม่ต้องพูดถึงอะไรนะครับ เพราะว่าสเปคไม่ได้บอกเรื่อง resolution แล้วพอภาพเปิดออกมาก็นะไม่ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ ลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีโลโก้ตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้ใหม่ของเขานะครับ ก็ดูสวยงามดี แล้วก็มีแผงระบายความร้อนนะครับ โดยที่ตรงนี้มันจะยิงออกมาชิ่งเข้าจอเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมออกแบบมาแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่าสเปคภายในไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วเครื่องก็ไม่ได้ร้อนอะไรแต่อย่างใดนะครับทำให้ลมเนี่ยมันก็จะแค่อุ่นๆนะครับ ไม่รู้สึกร้อนเหมือนพวกโน้ตบุ๊ก gaming ระดับ high-end อะไรอย่างนั้นนะครับ เครื่องตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ วัสดุก็ประมาณตามงบประมาณของเขานะครับ เป็นกลุ่ม entry level นะครับ ถือว่าไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่เทียบกับ gen ก่อนๆแล้วดีขึ้นละกัน Layout โดยรวมนะครับ ก็จัดว่าใช้งานได้นะครับ ไม่ได้หงุดหงิดอะไร แต่ว่าต้องปรับความเคยชินนิดหน่อยนะครับ เช่นปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษา ถ้ายังมีคนใช้ มันก็เล็กกว่าปกติประมาณแบบอันนี้อยู่ประมาณสองในสามปุ่มอื่นๆนะครับ แล้วก็ปุ่มลูกศรขึ้นลงนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าไอ้ซ้ายขวานี่มันขนาดเต็ม แต่ว่าขึ้นลงเนี่ยเป็นขนาดครึ่งนะครับ ผมอยากได้ให้มันเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดมากกว่า เพราะว่าก็ใครหลายคนที่เคยใช้เนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่ามันเอออาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ส่วนอื่นแถบนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้ตินะครับ แล้วปุ่ม power อยู่ตรงบริเวณนี้มีการ disable มาแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าจะลั่นแต่อย่างใดนะครับในเรื่องการใช้งานนะครับ feeling โดยรวมผมว่าตัวนี้ดีนะ เพราะว่าจากที่ลองกดเนี่ยมันมี tactile response นะก็คือเวลากดเนี่ยมันมีความสนุกในการพิมพ์นะครับ แต่ว่าต้องยอมรับว่าไม่ได้ลึกเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบ ลงน้ำหนักเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะมีการเมื่อยปลายนิ้วพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเป็น feeling ที่ดี แต่ว่าพิมพ์นานๆก็อาจจะมีเมื่อยได้บ้างเหมือนกันนะครับไฟ แอล อี ดี backlit นะครับก็ลอดมาชัดเจนนะครับทั้งไทยทั้งอังกฤษไม่ได้ชัดเจนถึงขั้นคมนะแต่ว่าดูแล้วไม่ได้ให้ติอะไรนะครับทั้งฟอนต์ไทยฟอนต์อังกฤษเลยครับ Trackpad นะครับขนาดก็กลางๆไปทางใหญ่นิดนึงนะครับใหญ่กว่า gaming notebook สมัยก่อนแต่ว่ายังไม่ใหญ่เท่าไอ้พวกรุ่น High End หรือว่าไม่ใหญ่พวก Thin and Light นะครับการกดใช้งานมือเดียวยังคงลากได้นะครับเพราะว่า texture เนี่ยเป็นกระจกแล้วนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Gaming Notebook Budget แบบตัวนี้ก็ไม่ได้ความรู้สึกว่า trackpad แย่แต่อย่างใดนะครับเพียงแค่อาจจะไม่ได้ดีเท่ารุ่นบนแต่ว่ามันก็ใช้งานได้คุณไม่จำเป็นจะต้องพกเมาส์ออกไปในกรณีที่คุณทำงานอย่างเดียวแต่ว่าเล่นเกมยังไงก็ต้องใช้เมาส์อยู่แล้วนะครับในการกดเนี่ยกดได้สูงสุดประมาณตรงจุดนี้นะครับก็อาจจะต้องออกแรงนิดนึงแต่ว่าถ้าลากลงมาประมาณนี้อันนี้ยังคงสามารถกดได้ด้วยนิ้วเดียวนะครับโดยรวมแล้วนิ้วเดียวได้แต่ว่าด้านบนอาจจะต้องหนักนิดหนึ่งนะครับตรงนี้กดไม่ลงละเดี๋ยวดูพอร์ตการเชื่อมต่อรอบๆเครื่องบ้างนะครับว่ามีอะไรนะครับตัวนี้ฝั่งซ้ายนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ฝั่งซ้ายตามมาตรฐานปกตินะครับส่วนใหญ่อยู่ฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับอันนี้ มีช่อง ดี ซี in นะครับ โดยที่อะแดปเตอร์ของเขาก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลกรัมอะไรเงี้ย บวกกับตัวเครื่องก็ไม่ถึงสามอะครับ พกได้อยู่นะฮะ แล้วก็มีพอร์ตแลนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพอร์ตแลนแบบต้องง้างออกนิดนึงนะครับ ไม่ได้เสียบยากนะ เพราะว่าเวลาคุณเสียบเข้าไปมันก็จะง้างออกด้วย auto อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพอร์ต Gigabit LAN เป็นชิปของทาง Realtek นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี สอง ช่องเป็น Super Speed นะครับ ช่องนี้สามารถชาร์จตอนเครื่องปิดได้นะครับ เป็น power bank ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็โอเค แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันชิดกันไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้ชิดกันแค่นี้นะ ยู เอส บี ตรงนี้ Type C ก็ชิดไปด้วยนะครับทำให้ถ้าสมมุติว่าคุณมีthumb drive ที่มันใหญ่ เสียบช่องนี้อีกช่องข้างๆมันจะใช้ไม่ได้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี-C อันนี้ครับมันเป็น Thunderbolt นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ฟังก์ชันได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งความเร็วสูง สี่สิบ กิกะบิต เอาไว้ต่อพวก external จี พี ยู ก็ได้ถ้ารองรับนะ แล้วก็ในส่วนของไอ้พวก เอ็น เอส ความเร็วสูงที่เป็น Thunderbolt ด้วยกันก็ใช้ได้นะครับ และชาร์จ พี ดี เข้าก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็อาจจะไม่ต้องซีเรียสพกเรื่องอะแดปเตอร์ที่เป็นขนาดใหญ่ปกติ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่าเล่นเกมยังไงคุณต้องพกอะแดปเตอร์มาตรฐานของเขาอยู่ดี เพียงแค่ว่าถ้าคุณพกไปทำงานเฉยอาจจะเอา power bank พี ดี เนี่ย หกสิบห้า วัตต์ หนึ่งร้อย วัตต์อะไรเงี้ยเสียบเข้ามาได้นะครับ แต่มันก็จะขึ้นว่าเป็น slow charge นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็ประกอบไปด้วยช่อง Kensington Lock นะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นตามบ้านก็คงไม่มีใครใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Super Speed อีกหนึ่งช่องนะครับ ช่อง combo หูฟังไมโครโฟนนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวนี้ถึงแม้เป็นโน้ตบุ๊ก budget นะครับ แต่ว่า I O ก็ให้มาไม่ได้แย่เลยนะครับ มี ยู เอส บี Super Speed ทุกช่องนะครับ ไม่ได้ให้ สองจุดศูนย์ มาแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่อง Thunderbolt ก็ยังให้มาด้วย เอช ดี เอ็ม ไอ ก็เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าโอเคนะครับ ในขณะที่โน้ตบุ๊กรุ่น budget หลาย ๆ ตัวเนี่ยมันจะมีการกัก แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ให้เยอะแต่ว่าไม่ได้กักครับ มาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะประกอบไปด้วยตัวลำโพงซึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็พัดลมตรงบริเวณนี้เดี๋ยวว่ากันเรื่องลำโพงก่อนนะครับลำโพงตัวนี้ก็ถ้าเป็น Nitro มันก็ไม่ได้เน้นเรื่องคุณภาพเสียงอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าเขามีตระกูลที่แพงกว่าพวก Predator พวกนั้นก็จะเน้นมากกว่านี้นะครับ ตัวนี้คุณภาพเสียงเป็นยังไง ดีกว่า Nitro ที่ผมเคยฟังมานะครับ ในเรื่องของเสียงสูงเสียงกลางมีนะครับ เสียงสูงก็ยังมีกุ้งกิ้งประกายมากขึ้น ไม่ได้ฟังเหมือนลำโพงกระป๋องโน้ตบุ๊กสมัยก่อนนะครับ อันนี้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องเสียงเบสยังไม่มีนะครับ ถ้าใครอยากจะทราบว่าเสียงโดยรวมออกมาเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครมีลำโพง สองจุดหนึ่ง Channel ที่บ้านอยู่นะครับ คุณลองเปิดปกติแล้วคุณชักซับวูเฟอร์ออกเสียงเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ส่วนในเรื่องของความดังอ่ะตัวนี้ผมว่าทำได้ดีเลยนะครับ เต็มห้องได้อยู่ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณฟังเสียงคนพูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เน้นแบบเสียงเบส เน้นฟังแค่ฟังรู้เรื่องครับ มันโอเคนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ พัดลมตรงนี้จะเห็นว่าวางคู่กันอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็มีheat pipe ทองแดงลากพาดอยู่เยอะเลยนะครับ โดยที่ตรงนี้คุมอุณหภูมิได้ดีไหม จริงๆจะว่ามากก็ไม่ได้เพราะว่าสเปคภายในก็ไม่ได้ร้อนมากอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าคุมอุณหภูมิอยู่นะครับ แต่ว่าเสียงเป็นยังไง มีนะครับ พอมีดังเหมือนฝนตกบางๆ แต่ว่าไม่ได้ดังจนน่ารำคาญเหมือนสมัยก่อน ถ้าคุณเปิดเสียงโอเค เสียงจากลำโพงกลบพัดลมได้อยู่ครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคนะครับ สเปคที่ผมพูดถึงต่อไปนี้จะเป็นสเปคของรุ่นราคา ส สามหมื่น ต้นๆนะคือ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน ตัวที่ผมได้มานะครับ ถ้าเป็นรุ่นต่ำกว่านี้ก็อาจจะมีสเปคที่แตกต่างกันไปเหมือนกันลองไปดูเอาเองนะครับ อันนี้ตัวที่ผมได้มาเป็น Core ไอ ห้า นะครับ ซี พี ยู หนึ่งสามสี่สองศูนย์ เอช นะครับ ไม่ได้ซิ่งมากนะครับ ก็เป็นโปรเซสเซอร์รุ่นกลางๆ Gaming Notebook แล้วกันตามกลุ่ม budget ของเขานะครับ ให้ core มา สี่ Performance Core แล้วก็ สี่ Efficient Core กับ thread ที่ สิบสอง thread นะครับ ถ้าเป็นรุ่นบนกว่านี้ก็จะเห็นว่ามี core มี thread อะไรต่างๆ เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เป็น Raptor Lake นะ ก็ยังคงเป็นรุ่นล่าสุดเพราะว่า Gen สิบสี่ ของโน้ตบุ๊กยังไม่เปิดตัวนะครับ ต่อมาในส่วน Memory นะครับ ก็ให้มา สิบหก กิกแล้วนะครับ โอเคนะ เพราะว่ายุคนี้มันควรจะเป็น minimum ที่ สิบหก ตัวนี้ก็ยังคงให้ สิบหก มาไม่ต้องไปอัพเองนะครับ ถ้าคุณจะอัพเองคุณก็ใส่ สามสิบสอง เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ bus ห้าพันหกร้อย พยายามหาตัวที่เหมือนเหมือนกันเข้ามาก็จะ work ขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าสเปคประมาณนี้ในการเล่นเกมแบบ segment เดียวการ์ดจอมาเนี้ย ซี พี ยู มาเนี้ยผมว่า สิบหก กิกก็น่าจะเพียงพอ ยกเว้นว่าคุณต้องการงานอะไรโดยเฉพาะที่มันแบบเน้น Memory มากขึ้นนะครับ ส่วนชิปกราฟิกนะ ก็จะมี Intel ยู เอช ดี Graphics เป็นตัว on ซี พี ยู มาแล้วก็ NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ Laptop ให้เข้ามานะครับ ทีนี้ต้องมาพูดถึงเรื่องการ์ดจอแบบเน้นนิดหนึ่งนะครับ ไอตัวเนี้ยมันมีตั้งแต่ อาร์ ที เอ็กซ์ ยี่สิบ ที่เป็น สองพันห้าสิบ นะครับ มาจนตัวบนสุดที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ์ดรุ่นเล็กของ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series แต่ว่ามันก็เป็นตัวบนสุดของตัวนี้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามด้วยคำว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series มันก็มีฟีเจอร์อะไรต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นมากว่า อาร์ ที เอ็กซ์ รุ่นก่อนๆอยู่นะครับ อย่างเช่นอันแรกเลยนะครับ ก็ในเรื่องของ ดี แอล เอส เอส สาม นะครับ ที่มันมี Frame Generation ไอ้ตรงเนี้ยสำหรับเกมใหม่ๆ จะมีประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่ามันช่วยให้เกมบางเกมที่แบบเล่นไม่ได้เล่นได้ขึ้นมา หรือว่าที่เล่นได้อยู่แล้วเล่นลื่นขึ้นมา พร้อมกับการเปิด Ray Tracing อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการ์ดจอสมัยนี้เราไม่ได้เน้นกันในเรื่องพลังเพียวนะครับ ถ้าคุณต้องการการ์ดจอที่ฟีเจอร์เยอะที่สุด ครบครันที่สุดก็คงต้องต้องมอง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ถึงแม้ว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พันห้าสิบ เนี่ยจะเป็นรุ่นเล็กสุด แต่ว่ามันก็ยังคงเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series นะครับทำให้ได้ฟีเจอร์อะไรต่างๆ เข้ามาครบครันไม่ต่างกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ ตัวบนๆอยู่ดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มีข้อจำกัดนะครับ ผมไม่ใช่คนที่ชอบอวยนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบพูดตามความเป็นจริงนะครับ มายังไงก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับ สี่พันห้าสิบ ฟีเจอร์ครบจริง แต่ว่าคุณต้องดูด้วยว่าเกมที่คุณจะเล่นเนี่ยมันเป็นเกมอะไรนะครับ เพราะว่าการ์ดตัวนี้มีเก่งในเรื่องของการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยประมวลผลอย่างเช่น ดี แอล เอส เอส สาม Frame Generation ตรงนี้นะครับ แต่ว่าพลังเพียวไม่เก่ง ไม่ใช่การ์ดจอที่แรงนะครับ ไม่สามารถอวยได้ ตัวนี้เป็น สี่พันห้าสิบ กำลังไฟที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ พลังเพียวก็อาจจะไม่ต้องไปหวังอะไรมาก เพียงแค่ว่าถ้าคุณเล่นเกมที่มีฟีเจอร์รองรับสำหรับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ตัวนี้มันจะโชว์เหนือ มันจะ shine ขึ้นมามากกว่าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ Gen ที่แล้วเท่านั้นเองนะครับ และข้อจำกัดต่อมาคืออะไรนะครับ ตัวนี้มี วี แรม นะครับ จี ดี อาร์ หก นะครับ อยู่ที่ หก กิกะไบต์ นะครับ ซึ่ง หก กิกะไบต์ ในที่นี้แปลว่า ผมให้ผ่าน bare minimum ของยุคนี้นะครับ minimum ของยุคนี้ถ้าคุณต้องการจะผ่านไปอนาคตนะครับ ควรมี แปด กิกะไบต์เป็นอย่างต่ำนะครับ เพราะว่า หก กิกะไบต์ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเล่นได้ แต่ก็มีบางเกมแล้วที่ไม่สามารถเปิดได้ครบทุกฟีเจอร์ และก็มีบางเกมแล้วที่เตือนว่า วี แรม ต่ำ เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าคุณอยากสบายใจคุณมอง แปด กิกะไบต์ขึ้นไป แต่ถ้าคุณจะเล่นพวกเกม e-sport title ไม่ได้เน้นปรับภาพสุดมาก เล่นเกมที่แบบว่าเออไม่ได้แบบ Triple A อะไรขนาดนั้นนะครับ ไอตัว หก กิกะไบต์ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ยังคงเป็นคำตอบให้คุณได้ดีอยู่ฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ สาม ดี Mark นะครับ ซึ่งการทดสอบตรงนี้คุณสามารถเอาคะแนนตัวนี้ไปเทียบกับโน้ตบุ๊กตัวอื่นได้เลย เพราะว่ามันรวม ซี พี ยู score แล้วก็ Graphics score เข้าไว้ด้วยกันแล้วนะครับ ในส่วน Port Royale จะเป็น Real Time Ray Tracing นะครับ Time Spy เป็น ดี เอ็กซ์ สิบสอง นะครับ แล้วก็ Fire Strike เนี่ยเป็น ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด โดยที่มีทั้ง Full เอช ดี แล้วก็ ทู เค นะครับ โดยรวม Segment ของตัวเครื่องก็ยังอยู่ของ Full เอช ดี นะครับทำให้คะแนนออกมาประมาณนี้นะครับ ลองเทียบกันดูกับตัวที่ราคาใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวต่อมาทดสอบเกมกันบ้างนะครับ อันเนี้ยขอมาโฟกัสที่ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกม King of Benchmark ณ เวลานี้นะครับ มีฟีเจอร์ให้ลองครบทุกค่ายนะครับ ทั้งตัว Upscaling ของค่ายไหนก็มีหมด มี Path Tracing มี Ray Reconstruction แล้วก็ Real Time Ray Tracing รวมไปถึง ดี แอล เอส เอส สาม ที่เครื่องตัวนี้ควรทำได้ดีนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันแต่ละส่วนเลยนะครับ อย่างแรก Full เอช ดี ปกติก็คือปรับสุดที่ Ultra นะครับ สูงสุดอะแต่ว่าไม่เปิด Ray Tracing ไม่เปิด Frame Gen ไม่เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ ก็ทำได้ประมาณ ห้าสิบห้า เฟรมต่อวินาที อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบพลังเพียวของเครื่องตัวนี้นะครับ มันทำเฟรมมาได้ประมาณ ห้าสิบห้า ทำให้ตรง Segment กับ Resolution Full เอช ดี Native ของเขาเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิด Real Time Ray Tracing อาร์ ที เอ็กซ์ on แบบ Ultra แต่ว่าไม่ได้ช่วย boost เฟรมอะไรนะครับ เฟรมร่วงมาเหลือประมาณ สี่สิบ เฟรมนะครับ ผมไม่แนะนำว่า สี่สิบ เฟรมให้เล่นนะ เพราะว่า สี่สิบ เฟรมเนี่ยมามีบางจังหวะลงไปต่ำกว่า สามสิบ ก็ได้ในช่วงแบบบู๊เยอะๆ หรืออะไรแบบมี traffic อะไรต่างๆ เข้ามาในตัวเกมเยอะๆเนี่ยครับอาจจะมีหน่วงนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่ได้จับผิดก็คงไม่เป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าอยากจะเล่นให้ลื่นนะครับ ก็เปิด อาร์ ที เอ็กซ์ Real Time Ray Tracing ด้วย แล้วก็ ดี แอล เอส เอส ด้วยนะครับ จะได้ประมาณ ห้าสิบแปด เฟรมต่อวินาที อันนี้ก็จะสวยขึ้นแล้วก็จะลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ดี แอล เอส เอส สาม เวอร์ชันใหม่ Frame Gen เนี่ยเท่าที่ผมลองใช้งานมันก็ไม่ได้มี Impact ในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ latency อะไรมากมายขนาดนั้นนะครับทำให้เป็นฟีเจอร์ที่แบบว่าถ้าคุณอยู่ใน Triple A Title เนี่ยคุณสามารถเล่นได้จริงโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าภาพมันจะ drop ลงไปอะไรเลยด้วยซ้ำนะทำแบบไม่ได้สังเกตสังเกตผมยังสังเกตยากเลยว่าไปตามนั้นก็ได้นะครับ สุดท้ายนะครับเป็นโหมด อาร์ ที Overdrive นะครับหรือว่าเปิดทุกฟีเจอร์ที่มีนะครับเปิด Ray Reconstruction ด้วยนะครับซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดเนี้ยเวลาเปิดนะครับมันจะเตือนเข้ามาว่าไอ เกมเนี้ยมันกินสเปคมากนะเครื่องคุณไหวหรือเปล่าแน่ใจนะว่าไหวเฟรมมันจะร่วงนะแต่เราก็กดโอเคเปิดไปนะครับเฟรมได้ออกมาที่ประมาณ สามสิบเจ็ด เฟรมต่อวินาทีนะครับอย่างไรก็ตามมีข้อแม้นะครับอันนี้กลับไปที่ผมพูดตอนแรกนะครับผมบอกว่า แปด กิกะไบต์ เป็น bare minimum ของยุคนี้ใช่ไหมถ้าคุณจะเล่นเอ่อ Triple A Title อย่างเช่นแบบนี้นะครับตอนนี้เห็นผลแล้วนะครับแรมการ์ดจอตัวนี้มีไม่ถึง แปด นะครับทำให้ฟีเจอร์ Path Tracing ไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าถ้าต้องการจะเปิด Path Tracing ในเกม Cyberpunk สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย การ์ดจอ require ว่าต้องมี วี RAM ที่ แปด กิกะไบต์ ขึ้นไป ซึ่งตรงนี้ถือว่าไม่ผ่านแล้วครับ ต่อมาตัว เอส เอส ดี ของเขานะครับ อันนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ ขนาด ห้าร้อยสอง กิก format เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ โดยที่ค่า read ประมาณ ห้า กิกกว่าๆค่า write ประมาณ สี่จุดหก นะครับ โดยรวมก็โอเคนะ ไม่ต้องการแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็แรงเหนือ พี ซี ไอ สาม อยู่ใน range ของ พี ซี ไอ สี่ แล้วนะครับ โดยที่ถ้าซีเรียสอย่างเดียวก็คงจะเป็นเรื่องขนาดลองไปอัพกันดูหรือว่าลองใส่เพิ่มกันดู อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เพราะส่วนตัวผมคิดว่า ถ้ามัน ห้าร้อยกิกเนี่ย Triple A Title สาม เกมอันนี้ก็จะเริ่มปิ่มๆแล้วเช่นกัน ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ สำหรับเครื่อง Nitro วี สิบห้า ตัวนี้นะครับ ถ้าวัดกันในเรื่องงานประกอบโดยรวมนะครับ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ต้นผมว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้ามันเป็น range ราคาประมาณนี้นะครับ ลองมาจับตัวเครื่องเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีความก๊อกแงกงอกแงกอะไรได้บ้างไงตัวนี้มันก็มีนั่นแหละไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ว่ามันน้อยกว่าที่เคยสัมผัสมาอยู่พอสมควรด้านตัวเครื่องเนี่ยลองดูแล้วมันก็มีความแน่นหนาที่มากขึ้นกว่าหลายๆเจนที่แล้วนะครับอย่างไรก็ตามนะครับที่แตกต่างกันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสเปคนะครับผมพูดได้แค่ตัวที่ผมได้มาคือ สามหมื่น ต้นๆ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน นะครับตัวนี้มันก็เรียกได้ว่าโอเคนะครับสำหรับงบประมาณแล้วก็แรงกว่าที่ผมคิดโดยเฉพาะกับเกมที่รองรับฟีเจอร์ครบถ้วนอย่างเช่น Cyberpunk นะครับเกมอื่นๆถ้าเป็นเกมที่เน้นพลังเพียวก็คงเข้าใจกันนะครับว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ไม่ใช่การ์ดจอที่ทรงพลังในเรื่องของพลังเพียวแต่เป็นการ์ดจอที่เก่งในเรื่องของฟีเจอร์ซึ่งถ้าคุณเอาไปเล่นเกมใหม่ๆเนี่ยตัวนี้สบายใจได้ยกเว้นว่าไอเกมนั้นเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์พิเศษต้องการ วี แรม มากขึ้นแบบ แปด กิกะไบต์ ขึ้นไปอะไรจริงๆซึ่งตรงนี้มันไม่พอนะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าอยากสบายใจจริงๆอ่ะตัวนี้มันก็อาจจะยังตอบโจทย์คุณไม่ได้เพราะว่า วี แรม มีไม่ถึง แปด กิกมันรู้สึกอึดอัดเหมือนกันนะครับแนะนำว่าไปมองตัวบนที่มีแรมมากกว่า แปด กิกจะดีกว่าในส่วนของ วี แรม นะส่วนอื่นๆนะครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับถ้าคุณไม่ได้เน้นไอ้ฟีเจอร์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เน้นเล่น e-sport title หรือว่าเน้นเกมที่มันเก่าลงมามากกว่านั้นนะครับตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับมันสามารถเล่นได้สบายๆนะครับโดยที่ในเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆภาพอาจจะไม่ได้ปรับสุดอะไรมากถ้าต้องการ frame rate ระดับแบบวิ่งร้อยกว่าๆยกเว้นว่าคุณเล่นเกมแบบเกม speed ไวๆโอเคแน่นอนว่าร้อยกว่าๆได้อยู่แล้วนะครับในเรื่องการทำงานตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมว่าทำงานในส่วนของไม่ได้เน้นภาพที่สวยงามโอเคเพราะสเปคตัวเครื่องจัดว่าแรงใช้ได้ถ้าเอาไปลง อาร์ ที เอ็กซ์ ไอตัวที่มันเป็นแบบว่ารองรับการ render พวก Blender อาร์ ที เอ็กซ์ เนี้ยมันก็ยังคงสามารถทำได้เพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ ไงครับเพียงแค่ว่าอาจจะมาติดที่ว่าจอไม่ใช่จอเกรด Production เท่านั้นเองนะครับอื่นๆเป็นยังไงผมแนะนำว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยควรจะไปดูตัวจริงก่อนไปลองจับไปลองใช้ดูว่ามันจะเหมาะสมสำหรับคุณหรือเปล่านะครับแต่ถ้าคุณถามผมแค่ว่าอยากซื้อออนไลน์ตัวนี้เทียบกับ Nitro ห้า เทียบกับรุ่นก่อนที่ผมเคยจับมามันก็ดีกว่าจริงครับ